แกะกล่องรีวิวบล็อกไฟฟ้าไร้สายราคา 1,300 กว่าบาท พร้อมกับทดสอบความแรงแบบจัดเต็ม และแข็งขนาดไหนก็เพื่อนๆดู ผมไปนั่งด้านบนนะครับและผลก็คือบล็อกแบรนด์จีนมันจะขันครั้งนี้จะขันออกไหมจะใช้เวลากี่วิก็มาลุ้นพร้อม ๆ กันเลยนะครับ ก็สวัสดีครับทุกคนสำหรับบล็อกที่ผมจะนำมารีวิวในครั้งนี้ก็เป็นบล็อกของ Osuka นะครับจะเป็นบล็อกไร้สายที่เป็นชุดเล็กถูกกว่าเบากว่า แต่ยังคงแรงเหมือนเดิมชุดนี้เป็นชุดเล็กนะครับทำมาในกล่องกระดาษกล่องเล็ก ๆ แบบนี้นะครับเปิดมาดูภายในนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นคู่มือนะครับคู่มือที่ให้มาก็จะเป็นภาษาไทย ด้านในก็จะเขียนคำแนะนำต่างๆเอาไว้ชิ้นถัดมาก็จะเป็นใบรับประกันนะครับ ที่ใบรับประกันก็จะเขียนวิธีการเคลมนะครับ แล้วก็วิธีการลงทะเบียนการรับประกันต่างๆ เอาไว้ที่ตัวบัตรเลยนะครับ แล้วก็มีเงื่อนไขต่างๆ เขียนเอาไว้ที่ด้านหลัง ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่นะครับสำหรับชุดนี้อย่างที่บอกนะครับก็จะเป็นชุดเล็ก ตัวแบตเตอรี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่ขนาด 20 โวลต์นะครับขนาด 2,000 มิลลิแอมป์ที่ด้านข้างที่เขียนเอาไว้ว่า 128 โวลต์ อันนี้ไม่ใช่โวลต์จริงๆนะครับ โวลต์จริงๆจะอยู่ที่ 20 โวลต์นะครับ ส่วน 128 โวลต์ก็เป็นตัวเลขที่ให้โรงงานผลิตในตอนแรกนะครับ ซึ่งถ้าเปลี่ยนตัวเลขเป็น 20 โวลต์ก็จะเป็นการออกแบบใหม่นะครับ ซึ่งจะใช้งบในการออกแบบเพิ่ม ซึ่งตัวสินค้าก็ผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐานสากลนะครับ เป็นการจ้างผลิตแบบ OEM ซึ่งจะได้สินค้าที่มีคุณภาพดีนะครับ มีมาตรฐาน แต่สามารถนำมาขายในราคาที่ย่อมเยาได้นะครับผมเองก็พอเข้าใจได้นะครับ การที่ Osuka ไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเลขนี้ก็จะไม่ต้องเพิ่มงบในการผลิตนะครับ ก็จะทำให้ขายสินค้าในราคาที่ถูกลงได้นะครับสำหรับที่ชาร์จแบตที่ให้มาก็จะเป็นแบบอะแดปเตอร์นะครับซึ่งสามารถชาร์จแบตเตอรี่ 2 แอมป์ได้เต็มภายในเวลา 1 ชั่วโมงนะครับก็ถือว่าเร็วใช้ได้เลย ชิ้นตัดมาในกล่องนะครับก็จะเป็นพระเอกของเราก็คือตัวบล็อกไร้สายนะครับอันนี้จะเป็นตัวเครื่องตัวนี้จะออกแบบดีไซน์มาค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับจากที่ผมเคยสัมผัสมาหลายตัวดังคลิปที่แล้วที่ผมเคยรีวิวบล็อกไป 6 ตัวนะครับเพราะว่าตัว Osuka จะดูสวยที่สุดนะครับการออกแบบตัวเลนส์ LED ก็จะมีเลนส์มาให้นะครับตัวด้านหน้านะครับที่หัวบล็อกก็จะเป็นรูหกเหลี่ยม สามารถใส่ดอกไขควง หรือว่าดอกสว่านที่เป็นแกนหกเหลี่ยม ดอกลูกบล็อกต่างๆ ได้เลยนะครับ ที่ด้านล่างก็จะมีดอกไขควงแถมมาให้ 1 อันนะครับ สำหรับตัวบล็อกปกตินะครับจะให้แบตเตอรี่มาในชุดอยู่ที่ 4 แอมป์นะครับจะเป็นแบตก้อนใหญ่ แต่ถึงแม้บล็อกตัวนี้จะให้แบตเตอรี่มาขนาดก้อนเล็กนะครับเป็นแบตขนาด 2,000 มิลลิแอมป์แต่แรงบิดที่ทำได้ก็ไม่แพ้แบตก้อนใหญ่ ๆ เลยนะครับ ซึ่งในการใช้งานนะครับในโหมดขันเข้าก็จะมีความเร็วอยู่ 2 ระดับด้วยกันในระดับที่1นะครับก็จะมีอัตราความเร็วรอบอยู่ที่สูงสุด 3,100 รอบต่อนาทีครับมีอัตรากระแทกสูงสุด 2,300 รอบต่อนาทีนะครับและสามารถทำแรงบิดในการขันเข้าได้อยู่ที่ 300 นิวตันเมตรนะครับส่วนในระดับที่2นะครับก็จะมีอัตราความเร็วรอบอยู่ที่ 4,400 รอบต่อนาทีนะครับแล้วก็มีอัตราการกระแทกอยู่ที่ 3,200 รอบต่อนาทีนะครับและในระดับที่ 2 นี้ก็สามารถทำแรงบิดได้สูงถึง 420 นิวตันเมตรเลยนะครับและในส่วนของโหมดขันออกนะครับก็จะมีอยู่ระดับความเร็วอยู่ระดับเดียวนะครับซึ่งจะมีความเร็วรอบสูงสุดอยู่ที่ 4,400 รอบต่อนาทีนะครับมีอัตรากระแทกอยู่ที่ 4,800 รอบต่อนาทีเลยนะครับ และด้วยความที่เป็นมอเตอร์ brushless และเป็นมอเตอร์ที่ได้รับการพัฒนามีประสิทธิภาพสูงขึ้นมากแล้วนะครับในปัจจุบันถึงแม้จะใช้กับแบตก้อนเล็กแต่สามารถรีดแรงบิดในการขันออกมาได้สูงถึง 440 นิวตันเมตรเลยนะครับ และจากที่ผมได้ไปทดสอบใช้งานมาจริงๆนะครับในการขันออก 400 นิวตันเมตรนะครับก็จะใช้เวลาอยู่ที่แค่ประมาณ 3 วินิดๆนะครับ คุณภาพระดับนี้ในราคา 1,000 ต้นๆก็ถือว่าหาตัวเปรียบได้ยากเลยนะครับสำหรับตัวบล็อกไร้สาย ก็มาดูการทดสอบการใช้งานจริงนะครับล้อรถยนต์ล้อรถกระบะปกติก็จะขันอยู่ที่ประมาณ 120 นิวตันนะครับบวกลบนิดหน่อยครั้งนี้นะครับผมจะใช้ด้ามปอนขันที่ 200 นิวตันเลยนะครับแล้วก็ใช้บล็อกไฟฟ้าในการขันออกก็มาดูกันนะครับว่าผลจะเป็นยังไง ก็ขันออกได้สบายๆเลยนะครับก็ใช้เวลาไม่ถึง 1 วินาทีด้วยซ้ำเลย และในการทดสอบครั้งที่ 2 นี้ผมก็จะกระโดดมาที่ 450 นิวตันเลยนะครับซึ่งจะเกินค่าสเปคมา 10 นิวตันนะครับซึ่งค่าสเปคก็เขียนเอาไว้ว่า 440 นิวตันนะครับแล้วมาดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงมันจะออกไหมแล้วก็ใช้เวลากี่วินาทีในการขันออก และก่อนการ test ในครั้งนี้ผมก็ได้ชาร์จแบตเตอรี่เอาไว้เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้ test ไป 2 ครั้งนะครับสำหรับ 450 นิวตันก็ใช้เวลาเฉลี่ยในการขันออกก็อยู่ที่ 3.5 วินาทีนะครับและผมก็ได้นำบล็อกชุด full set ที่เป็นแบต 4 แอมป์มา test ในครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นชุดบล็อกตัวแบต 2 แอมป์หรือว่าแบต 4 แอมป์ความแรงก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับและผมก็ได้นำบล็อกตัวเก่าของผมนะครับตัวนี้จะเป็นบล็อกแบรนด์จีนะครับก็นำมา test ในครั้งนี้ด้วย และผลก็คือบล็อกแบรนด์จีนมันจะขันไม่ออกนะครับและก็ตัวแบตเตอรี่จะมีการตัดการทำงานระหว่างการใช้งานด้วยนะครับซึ่งถ้าผมถอดแบตเตอรี่ใส่ใหม่ก็สามารถกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับตัวแบตเตอรี่ก็ยังเต็ม 100% เลยนะครับ และในตอนที่ผมได้ถ่ายทำนะครับผมก็คิดพิเรนขึ้นมาก็อยากจะทดสอบที่ 500 นิวตันนะครับลองดูว่ามันสามารถขันออกหรือเปล่านะครับโดยผมจะใช้ด้ามปอนนะครับในการตั้งระดับอยู่ที่ 500 นิวตันเลยนะครับซึ่งเป็นระดับที่แข็งมากเลย และแข็งขนาดไหนก็เพื่อนๆดูตัวเหล็ก C-clamp ของผมเนี่ยพังไปเลยนะครับ2ตัวมันดีดแตกระเบิดไปเลย และถ้าเพื่อนๆจินตนาการไม่ออกนะครับว่ามันแข็งขนาดไหนก็ดูเวลาผมขันนะครับผมจะต้องใช้น้ำหนักตัวผมไปนั่งด้านบนนะครับแล้วก็ใช้มือดึงตัวแผ่นไม้นะครับสังเกต เพื่อที่จะช่วยให้มันขันได้แรงตึงที่ 500 นิวตันนะครับก็ถือว่าแข็งมากๆเลยนะครับบอกเลยว่าทุลักทุเลและผมทุ่มสุดๆเลยสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ทุ่มน้ำหนักทั้งตัวในการขันด้ามปอนนะครับ ครั้งนี้จะขันออกไหมจะใช้เวลากี่วิก็มาลุ้นพร้อมๆกันเลยนะครับ เมื่อกี้ตัวบล็อกอยู่ในโหมดขันเข้านะครับหมุนกลับทางเดี๋ยวผมจะปรับเป็นโหมดขันออกนะครับ 1,300 กว่าๆจะคุ้มไม่คุ้มจะดีไม่ดีผมว่าเพื่อนๆดูคลิปมาถึงตอนนี้ก็คงจะตัดสินใจกันได้เลยนะครับและถ้าเพื่อนๆสนใจเจ้าบล็อกตัวนี้นะครับก็สามารถคลิกลิงก์สั่งซื้อสินค้าได้ที่ top comment นะครับและก็ที่รายละเอียดท้ายคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามให้กับโกยุทธ DIY ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ